สวัสดีครับ ช่องลุงเกียรติ Channel ขอพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงชมลูกหลานลุงเกียรติมื้อนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันสิประมาณนี้ครับวุ่นวายดีครับ ครับมื้อนี้ เหตุการณ์ ปกติก็คือว่าปกติวันหยุด ปกติวันหยุด ปกติวันหยุดก็สิประมาณนี้ละอุ่นหนาฝาคั่งครับบ้านลุงเกียรติครับ บ้านลุงเกียรติสิอุ่นหนาฝาคั่งเนี่ยครับ
คุณครูระบายมา
จัดการบ้าน
ระบายพื้นตรงนี้เหรอ เขาเปิดติด2 ดาว
ตอนนี้ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วซุมมื้อนี้ ลุงเกียรติสิพามาเบิ่งกัน เด็กน้อยก็เฮ็ดกับข้าวกิน เอาน้ำอิหยังคือหลายท่าน
นี่น้ำไอเอาหมูสับ ใส่ไข่เจียวหมูสับ
อ๋อไข่เจียวหมูสับประสาน
ชิมหันใส่หอมหัวใส่ผักบ่
ตื่นสวยก็สิประมาณนี้ล่ะ
นี่กับข้าวกินเอง
เฮ็ดกับข้าวกินเอง มื้อเช้านี่แกงหน่อไม้ครับอัน ยำปลากระป๋อง ครับกินแบบง่ายๆครับกินแบบง่ายๆ
ไข่สีเป็นแต่แซ่บแซ่บไข่ สีอะไร
สีโคตรเข้มอ่ะ
เข้มจังสีหน้าจะเข้มนี่นี่
บนารอด
คิมหันเนี่ยกับความเค็มนี่บ่เคยป่านี้อยู่แล้ว
คนตำรวจมี2 คน
น้องฮัปเปอร์เล่นอะไรฮัปเปอร์
แล้วก็ขับรถหนีไป
เล่นเกมอะไร
เล่นเกมอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้ อันนั้นก็ยังมีตัวช่วยแล้วนะ อันนั้นมีตัวช่วยแล้วใช่ไหม มีตัวช่วยทำการบ้านแล้วใช่ไหมคะ น้องเชอคะ มองดูกล้องหน่อยค่ะ น้องเชอคะ น้องเชอขอ แขนศอกไปโดนอะไรมาเป็นแผลนั่นน่ะ
อยู่ข้างไหน
นั่นไง
ฮะ
นั่นไง
สไลเดอร์ขูด
ข้างนี้ค่ะ
สไลเดอร์ขูด
ข้างนี้ค่ะ
นี่เหรอ สไลเดอร์ขูด
ตัวไหนของสไลเดอร์ผมได้วะ
อันนั้นก็เป็นบ้าวแล้วตื่นสวยถ้าก็นอนเด็กมันบอกเมื่อคืนนี่ได้ยินเสียงโฮกตึ้งตึ้งอยู่
โอ้ยหันนอนได้4 ทุ่มคุณมานอนถึงจะมาอ้างงูเด้อ
สาย4 ทุ่มวันละ5 ทุ่ม
นี่ ปางนอนตี 2 ทุ่ม
ครอบครัวลุงเกียรติจะใหญ่ครับใหญ่ใหญ่เติบอยู่
ได้กินแล้วครับ
1 2 3 4 5 6 7ยายอ่อนลุงเกียรติแล้วค่ะ อันนี้อีกพ่อบอกไข่ตุ๋นนี่อีกเนี่ย
ชิมหาน้องเรียบร้อยแล้ว
ไข่เจียวหมูสับ
พูดถึงหาที่บอกแล้ว
ไข่เจียวหมูสับนี่หาก็ได้
ใช่ยำปลาปองบ่
เมียไอ้ต้องเป็น
ยำบ่อยดู
เอาบักนาวมายำบักบอกเมียไม่ได้ได้จากการนี่ใส่แต่บักนาวก็หอมหมูแดงกับแซ่บแล้ว
ยำปลาปองเรื่องทอดไข่ แบ่งกันที่กัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ยังวะ มึงก็ว่าเนี่ย ปลากระป๋องมายำก่อน อาทิตย์ละเมนู
ปลากระป๋องมาไหม
กล้องมีหน้าเดียวนึง เฮ็ดสองกล้อง
เป็นตาเค็มเนาะ
เป็นตาเค็มบ่
สีโคตรเข้มเนาะ ย่านคืออย่างนี้
บ่เค็ม ใส่หมูแล้วบ่เค็ม เชื่อผมดิ
เออ เอา
ดับนะ อ่ะ ทอดไข่ก่อนได้นะ
ใส่ผักบ่
ใส่ผักหลายๆ ครับ เค็ม
โอ้ จิบ่ได้ใจเอากิน
เอามาทอดไข่ก่อน
เอาหน่วยหนึ่งบ่ จักหน่วยนี่
ต้องใส่เอาสามหน่วย
อีกหน่วยหนึ่ง เอาอีกหน่วยบ่ มีไผกินนำบ่ครับ
มีพวกเธอสองคนนั่นแหละ
พ่อเขาติดสวยสุด
ลูกกี้ก็อิ่มแล้ว
เขาบ้านอิ่มหมดแล้ว
เพิ่ม
เบิดสองหน่วย ยังบ่นี่ บุกกี้หมูสับละลายแล้วนะ เออ ตอนนั้นว่าเที่ยงพุ่นว่า
ว่าแล้ว เราอุตส่าห์คำนวณไว้ให้
บ่ได้ดอกกับผัวเพิ่น ปัตตภีนี่
โอ้ นี่เฮ็ดอย่าง
มีหัวกูละตกใจเบิด
สิเอาน้ำมันออกซื่อ
กูกะเซ็ดเอาถั่ว อู้ กูละเมื่อยนะ กูจะได้โดดออก
เอา
เอาเทแม่ที่ใส่ไข่
เอามา
นี่แต่ว่าน้ำมัน
นี่ก็ปลากระป๋องไม่อายยัง
เอาเหนียวซะนี่
เอามา
กระป๋องเดียวพอบ่ พอ พออยู่ พออยู่
กินสองคนน่ะละ
พอ พอ พอ
ป๋องเดียวเอาละ
ป๋องเดียวพอ มันหลายตัวอยู่
เดี๋ยวเขาเครื่อง
โอ้ย
หลายได้นะ เออ หน่อยๆ ทอดไข่พอแล้ว กินคนละสองตอนก็พอ จนปัด
น้ำมันได้อยู่
ได้อยู่อ่ะ มันคือนั้น เดือดแท้
เท่านั้นแหละ มันค่อยถูกช้านี่
มันหลายโพดน่ะ
น้ำมันพืชคือหลายแท้
เพราะนี่นะ ไข่นะมันหลายโพด ต้องได้ทอดสองเทื่อ ทอดเทื่อเดียวบ่
ทอดเก่งอยู่
มีควันขึ้นละ ลงเลยตัวนี้
โอ้ อันนี้อัน เบิ่งเอาเด้อ ลูกหลานพากันเฮ็ดเด้อ นี่พาถ่ายเบิ่งซื่อๆ ครับ ก็สิเป็นเทคนิคของแต่ละคนนั่นล่ะ เขาก็เอาตัวรอดของเขาจนได้ล่ะ เห็นไหม ใหญ่เป็นบ่าวละ ได้ลูกได้เมียไปก็สิทอดให้ลูกให้เมียกิน
เอามา
สามตอนก็แบ่งผู้ละตอนครึ่ง
เอามาเพิ่มตัว
บ่ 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 นี่สิกินบ่เบิด นี่สิเสียดาย
ไม่รู้บ่เชื่อใจมั้ง
โอ้
เอาเบิ่งแล้วทอดไข่ไปรุ่นนี่ ผักบ่ใส่จักเส้นเลย กระเทียมมันก็บ่ใส่กระเทียมเจียว เอาอันนี้ก็บ่ถืกบ่ผิด มักจั่งใดเฮ็ดเอาจั่งซั้นแหละเนาะพี่น้อง เออ เอา โอ้ ฉลาดตัวละเนาะ ฉลาดตัวละ ทั้งลุ่มมันสิบ่ไหม้ติ มันจะติดเลยเด้อน่ะ ซ้อนออก เออ เออ เอา มันจั่งใดก็สิได้ยำอยู่ดอก เอามันคักๆ โลด
แต่น้ำมันหลายก็เป็นเสื้อ
น้ำมันหน่อย ใส่หน่อยๆ แล้วทอดสองเทื่อ ลุงว่าน่ะ ไข่ตั้งสี่ห้าหน่วย หมูสับอีก ต้องได้เอาไว้ได้จักหน่อยหนึ่งเด้ หมูสับบ่ซั้นบ่สุกเด้ กินไอติมบ่ลูก ไอติม บ่เป็นหยังดอก บ่จ่ายก็ให้เราเอาเขาไปนำ ไปเอาเร็ว ให้ตาด้วย เอา ตาเอารสเผือก ครับ เดี๋ยวพาเด็กน้อย เบิ่งเด็กน้อยเขาเจ้าซื้อไอติม อยู่บ้านมันก็บ่แซ่บส่ำซุมถืกจริง เอาอะไร เอา มีสตรอเบอรี่นำบ่ตา เออ
เอาช็อกโกแลต
เอา หมอนี่ก็ช็อกโกแลต มีบ่ช็อกโกแลต
มีครับ
โอ้ย เราน่ะมีเบิดเว้ย ปานไม้วิเศษเว้ย เสกเอาหยังก็ได้
เจ็ดสี
เอาเผือกหนึ่ง จับไปตา เท่าไหร่แล้วตา เอาเกี้ยมันออกนะลูก ปักบ่กินบ่ เดี๋ยวครับ ก็เอาอันนี้ออกก่อน เอาอันนี้ออกก่อนครับ โอ้ เดี๋ยว ย่านแต่บ่ได้กินเว้ยลูกหลานนี่
เราทิชชู่มาไป
ห้องใส่ยำปลากระป๋องนะเบลเลย
เอ้า ไปใส่อีกละ
โอ้ มันหอยทอดไปทอดไข่อะ มุ่นอุ้ยปุ้ยเลย
บ่ ยังเป็นตอนอยู่นี่ ตอนใหญ่อยู่นี่
ใส่น้ำมันก็ใส่กระดอกกระเดีย สมชื่อทอดเนาะ
ตัวนี้คือหนวดขาดีเนาะ นี่ใส่นี่
อยู่แต่ละยำได้ระบอบเร็ว
โอ้ ใส่จมูกพริกกับไอ้
โอ้ กับกุ้ง
กับบักนาว
กับกุ้งกับหยังนะ แซ่บๆ นัวๆ
เอาละ บักนาว พริก น้ำปลาเหยาะหน่อยนึง
เออ ก็ทำนี่ก่อน
ไอ้เบลใส่ปลาบ่ บ่ได้ใส่
โอ้ มึงอยากได้ มึงไปเบิ่งใครเมื่อกี้น่ะสุก มึงคลิปใหม่มัน
เอา
เอาล่ะ
มาซองเบิ่งอ้าย ทอดไข่
ไม่ ก็ไม่ได้ยืดก่อนเตะ หลังเตะก็ต้องยืดอยู่ดี ไม่งั้นมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
ดูลัง เดี๋ยวจ้ะ <laughs> เอาถ้วยมาใส่มาด้วย ถ้วยไม่ได้เบล เออ ถ้วยละ เออ มา จับไว้ จับถ้วยไว้
โอ้ย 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 เหี่ยว
รู้ มันหยดไปแล้วยายอย่าไปด่าเลย
เอาเพื่อนเพื่อหยดเต็มพื้นเลยเนี่ย
เอา แนวกิน แนวกินวัยรุ่น อันนี้ปลากระป๋องสามแม่ครัวป๋องหนึ่งกับทอดไข่ห้าหน่วยใส่หมูสับ
เขาพูดกับเจ้าอ่ะ
เอาคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ ไปพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้มุ่นอุ้ยปุ้ยโลดครับ ครับ สวัสดีครับ